นะคะมาดูกันที่สาวสาววง TWICE กันบ้างดีกว่านะคะต้องบอกว่าพามินิอัลบั้มใหม่ของพวกเขานะคะไปดังไกลจนถึงสหรัฐเลยล่ะค่ะ เก้าสาววง TWICE นะคะ girl group ขายดีแห่งค่าย JYP Entertainment นั้นปกติปล่อยอะไรออกมานะคะก็มักจะขายดีเป็นสถิติอยู่แล้ว ทั้งในเกาหลีใต้และญี่ปุ่นค่ะ แต่ล่าสุดนะคะพวกเธอก็สร้างประวัติศาสตร์พามินิอัลบั้มลำดับที่ 10 นะคะอย่าง Taste of Love เปิดตัวด้วยอันดับที่ 6 บนชาร์ต Billboard 200 ค่ะ ซึ่งเป็นชาร์ตเพลงกระแสหลักชาร์ตใหญ่ที่สุดของสหรัฐ ซึ่งนี่นับเป็นครั้งแรกนะคะที่สาวๆวง TWICE พาผลงานเข้าไปติด 10 อันดับแรกของชาร์ตนี้ และที่สำคัญค่ะ นี่คือมินิอัลบั้มแรกนะคะจากศิลปิน K-pop หญิงที่เข้าไปติดท็อป 10 ของชาร์ตนี้ได้อีกด้วย นอกจากนี้นะคะมินิอัลบั้ม Taste of Love ของ Twice ค่ะ ก็ยังถือเป็นผลงานจากศิลปิน K-pop หญิงลำดับที่ 2 นะคะ ที่เข้ามาติด 10 อันดับแรกบนชาร์ตนี้ได้สำเร็จ ถัดจากอัลบั้มเต็มชุดแรกของวง Blackpink ค่ะ ที่เปิดตัวด้วยอันดับ 2 บนชาร์ตนี้ค่ะ
ไม่เท่านั้นนะครับ Taste of Love ครับยังเป็นผลงานลำดับที่ 3 ของวง Twice ที่เข้ามาติดชาร์ต Billboard 200 สำเร็จ ถัดจาก More and More นะครับมินิอัลบั้มชุดที่ 9 แล้วก็ Eyes Wide Open ผลงานอัลบั้มภาษาเกาหลีชุดที่ 2 ครับ ซึ่งล้วนแล้วแต่ปล่อยเมื่อปี 2020 ที่ผ่านมา โดยนอกจากสร้างประวัติศาสตร์บนชาร์ต Billboard ใหญ่ของสหรัฐแล้วนะครับมิวสิกวิดีโอเพลง Alcohol Free ครับ lead single ของมินิอัลบั้มยังเป็น MV ที่ทำยอดวิวทาง YouTube ทะลุ 100 ล้านครั้งเร็วที่สุดของวง Twice เอง ในเวลา 11 วัน 1 ชั่วโมง 40 นาที หลังปล่อยเมื่อวันที่ 9 มิถุนายนที่ผ่านมาช่วง 18 นาฬิกานะครับ หรือว่า 16 นาฬิกาตามเวลาที่เกาหลีใต้ รวมทั้งเพลง Alcohol Free ครับ ยังได้ไปเปิดโชว์เปิดตัวในรายการของ Ellen DeGeneres อีกด้วย
ตอนนี้ก็ผ่านไป1 week นะคะ Alcohol-Free เนี่ยก็ยอดวิวที่ 101 ล้านวิวเป็นที่เรียบร้อย
โอ้โห นี่นะสาวๆคือเขา
เยอะมาก
มีความสามารถมากนะแต่ละคนเนี่ยนะครับเขาผ่านการแข่งขันคัดเลือกมาอย่างเข้มข้น
ใช่เป๊ะปัง ค่ะ
จนมาเดบิวต์แล้วก็เป็น Twice ที่ประสบความสำเร็จอย่างทุกวันนี้
ใช่แล้วถือว่าเป็น girl group ที่ขายดีที่สุดของ JYP Entertainment นะคะ 5 ปีแล้วกับการที่พวกเธอนั้นก็สั่งสร้างผลงานใหม่ๆออกมานะคะ
ครับ ครับผม